สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้าโมงเย็น สิบแปด นาทีนะครับ เราจะดูว่าของในกล่องเป็นอะไร ซึ่ง อันนี้นะครับ กรีดให้เห็นเห็นเลย เย็บ โอเค นี่ครับ นี่ เออ น่าจะเป็นเอ่อเหรียญนะครับ นั่นไงผมว่าละ เหรียญเหรียญเหรียญ อ่าเป็นการแข่งเทควันโดนะครับ แล้วก็ เป็นการแข่งเทควันโดนะครับ ซึ่งรู้สึกจะเป็นอันดับสาม เป็นเหรียญ ก็ไม่รู้เขาเดี๋ยวก่อนแกะยังไง อย่างนี้เหรอ อ่าโอเค ว้าว สวยนะเนี่ย ดูกล่องครับดูกล่อง อยากจะบอกว่าเหรียญนี่อือหืออ้าวพี่เอ้ยใหม่กิฟสุดยอด ไงล่ะ มาแล้วครับ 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 ยูโด นี่ โอเคเลยทุ่มท่านี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ โอ้สวย ป้ายสวย เหรียญสวย โอเค วางเหรียญไว้ก่อน โอเคครับผม อ่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เย้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยูโด ได้เหรียญทองแดงอันดับสามนะครับ ถือว่าเก่งมากจากคนแข่งเป็นร้อยคน บายบายไปแล้วนะครับ